ครศิลป์บ่มีทางคอยเอียง ยังนำรงโยโสเมหากเดินหน้าบ่ถอย ปีที่สองกำลังใจมีบ่น้อย คนยังกล่าวถามหา งานอะไรมาบ่มีหยุดเพิ่นเราโทรมาถามจาง พี่น้องเอ๋ยตอนนี้ผมขออ้างทางนิทานไว้สากร พอไปใช้น้ำมาก่อนเป็นเศรษฐีผู้โก คนยองนอบทั่วเมือง
บัดนี้จะหอดเมือง ถึงแม่อละไทย ผู้มีใจโซพัง หงเฮืองพ่อปาน ฟ้า น้องแค่หาหลังกวาง พลาดวงอยู่ โซ จังดำลงอยู่ใดเงินใส่บ่ขาดเอิง อันชาวเมืองเพิ่นเอินเศรษฐีอรไทย มโนใส่พ่อปานเพชรเฮ็ดดีคน ยอง ลูกก็มีสามเท้า พังเสน่ห์บ่เอ โอ แต่ความหมายใจประสงค์อยากให้ลูกผู้น้องของบ้านนางมู
พลาบุญเลิศล้น มาหอดเพลงแสดงก่อนขออวยพรแฟนๆทั่วแดนให้หายหอน น้ำมาก่อนของเท้าคือกะมอนลูกของท่าน ทำแต่งานบอกเกียรติขานบ่หารเบาดอกคมคอน ผู้สาวใหม่มากลอน แต่บอกเกี่ยวดอกเที่ยวหามีแต่สาวอำคา ผู้เดียวเที่ยว มาเอาแต่ว่าสองตนเจ้าบ่พานเห็นหูเรื่อง ย้อนว่าลักลอบเล่นนางน้อยหวมพะไม
แฟนผู้ฟังยับเข้ามานะไกลไกล ผมสีไตก้นเฉลยตัวผมคือบัญชาสีก้าวจ้าในเรื่อง ผมมาคือสองเจ้าทางกำมลพนองพี่ คือกาเพิ่นบ่ยินดี มีแต่ว่าปลายน้องใจเท้าหักเราใน ลูกสามคน อีกผู้น้องมีแต่ใด อันทั้งพี่ก็เลยมองย่านบ่มีมูลของนาลังสิพังสิน แสนทวินสิ้นสุดแล้วแนวสมบัติพอกราบแม่ ยามสีสุดเสื่อมแท้ ภายหน้า ส่องบ่เห็น แฟนฟัง
แฟนผู้ฟังให้จำไว้ ตัวผมซื้อวิชัยน้ำผมไว้จำเจ ไผกะซาไผกะลือคือผมด้วยมากล้นคนนั้นก็นับถือ
ตัวฉันคือเมียแก้วของชายเศรษฐีใหญ่ น้ำฉันคืออรไทยสุขใจหลายพี่น้องลูกสามนั้นเป็นแม่นชาย พี่น้องเอ้ยมีลูกชายอยู่สามคน คนที่หนึ่งซึมวันชาคนที่สองสือโกศล คนที่สามสุภกมล
ค่ะ
พ่อครับแม่ครับกับม่นไหวครับพ่อกับแม่ โกศลไหวครับพ่อกับแม่
เอาเดี๋ยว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 เฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แม่นหยัง
อันมีลูกจากคนก่อนจ้ะ
ที่สาม
อันมีลูกสามคน
แม่น
เอาละคอยดิ
โอ๊ยมึงกับลูกอันเก็บมาเลี้ยง
เก็บมาเลี้ยง
เออ
เอาเก็บมาจากใส่แม่
ขยะ
ขยะ อุ้ยขยะเปียกหรือขยะแห้งเอา
ขยะเปียก เชียร์ออกมาทันกับบ่ออกเอามาล้างจะได้กับบ่ออกอุ้ย
อุ้ย
ตะนายเนาะ
ก็ละแม่ยางไปใส่แมงวันต่อมึงหึงอยู่ หลับว่าได้
ความสุขจงมีแก่ลูกๆของแม่
พ่อครับแม่ครับ ผมมันชาผู้โกสุริโยบันหา ขอไหวครับคุณพ่อคุณแม่
อืม
แต่ว่าเมื่อนี้เนี่ยบนทางบัวไล่เนี่ย หมูพวงก็มาหลายเราลูกสิเบิดแล้วเนี่ย
เอา เราสิเบิดแล้ว
ครับ
เป็นจังไหนล่ะบัดนี้
ขอเงินซื้อเราเนี่ย
ขอเงินซื้อเรา
แม่นแม่
เอาไปสู้มูมึงกินเนี่ย
แม่มันมาทันเมื่อกรุงเทพอยู่เลยนะขอให้นะ
ผู้ฉี่กูนี่
โอ้โหกับลูกเนี่ย
เออ ป้าดติโถ มึงเป็นจังไหนบักบัญชาแต่ละมือแต่ละเว้นสแต็กแต่ละฮะ มึงเป็นหยังเป็นพี่ชายใหญ่มูเป็นหยังคือเห็ดตู่จังสี่ฮะ มูกับพี่ตามูหมาหมามูซัวมึงคบอยู่นี่ฮะมึงเป็นจังไหน มึงเบิ่งนอกเป็นตัวอย่างด้วยพุ่น เราเขาก็บ่กินยาเขาก็บ่สูบเวียกการนั่นก็ว่าเฮ็ดแท้พอแท้แม่ได้แล้วมึงเนี่ยเฮ็ดอีหยังแต่ละมือแต่ละเว้นแบมือของเงินแม่ซื้อที่เราวะนี่แม่เฮ้ย
โอ้ ยแม่เอ้ย ให้บ้านให้เมืองผู้ใดเนี่ยเขาบอกไว้อายไปฟังความน้องความนุ่ง เอามีแต่ให้น้องนุ่งก็เบิ่งอายเป็นตัวอย่างละน้องเอ้ย
ว่าใครเป็นตัวอย่างไอ้หมาหมา ไอ้ซัวๆจังมึงนี่ติเป็นตัวอย่างเออสาสแตกแต่เหล่าเมาแต่อย่างย่างอ้อมบ้านมาเฮาแต่โคบโคบกูนี่อยากอายบ้านอายเมืองคนจ้าเสียวหน้าไปไว้ใส่เออ กูนี่คือเอาเข่าป้อนมึงไม่ได้เอาฉี่ป้อนมึง
เฮ้ย
มึงคือสัวคักสัวเนี่ยแท้บักสันดานเฮ้ยเรียกกันนะ
เศร้าดาเนี่ยเปียง นั่นแหละเขาจะมาทั้งพ่อแม่บ่แย่แส
เถียงกูอีก
บ่ดูแลสังวตีมาสัวซ้ำน้ำสา
แน่
ลูกคือกันบ่มองหน้าว่าจะเว้าใส แม่
ยัง
หันเจ้าบ่พอใจ
ยัง
ไผสิขอกินเหล้าอยู่จังซี่ละไผสิเมาก็สร้างแม่มันละวะ
สร้างแม่มัน
เฮ้ย พูดเชี่ยกันลงไป
แม่นบ่พี่น้อง
ทึกใจไหล เออพูดอ่ะ อุ้ยมักคักมักแน่เนาะมักเหล่านี่เนาะ
พี่น้องเดี๋ยวไล่มาหลาย
เออให้มึงสแต็กให้มึงตายไปเลยพูดอ่ะลองไปกินมองอื่นได้มากินอยู่เฮียนกูพาหมูหมาหมาสัวมึงหนีพ่อไปไปกินไซกับไปขอให้มึงเป็นโรคตับตายเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคฝีโรคหัดโรคบาปโรค
โอ้ยพ่อละล่ะมันหลายโลกโพด
กูขึ้นโรคเขาออกมือดิ
ฮะ
เฮ้ยไปไปใส่กับไปเย็ดแม่มึง
เอาเย็ดแม่ละพ่อได้เย็ดบ่แม่นข่อยเย็ด
เอาละเถา พิษกันสุมูสุเว่นจากอายแท้บ้านเพิ่นเนี่ยเห็นว่าก็ได้
ว่าอยากอายตัวมันเชี่ยกันดีเพราะหยังนี่ กูสิใส่กกหูจักบาทอยู่ฟังหัวนี่
เอา เราสิใส่กกหูมันเจ้าได้เปล่านี่แม่
ใส่กกหูผัว
เราสิตี
มา
เออ
ผัวแล้วแล้วล่ามาห่ำผัวแล้ว
ยืนข้ออ้อหมามาสั่งมาสอนลูกหัวมันสัวได้พอมันนี่
เอาละเอาละเท่า
กูพลาดแม่ไปหมด
คือว่ามีเรื่องสิเว้ากับลูกชายหลานเจ้าละเท่า
คอยมีข่าวดีมือนี่บักผ้าต้องปอดมันเดี๋ยวไม่เห็นไอ้กูอารมณ์เสียเดี๋ยวมึงเด้อมึง
แม่ใจเย็นๆก่อนครับแม่
ลูกหลาหูบ่ว่าตอนนี้นะแม่มีข่าวดีจะมาบอกลูกทั้งสองรู้บ
ข้าวดีอ่ย่างครับแม่
ตอนนี้ทางบ้านหนูดวงฤดีทวงสัญญาเรื่องแต่งงานมาแล้วได้ลูกหลา สิได้แต่งงานเนี่ยมันเนี่ย
บ่ได้กับมน แต่งบ่ได้
แต่งบ่ได้บอกเลยว่าแต่งบ่ได้ บ่ได้มักทั้งสอง
ไม่ยังลูก
พ่อครับแม่ครับ
ครับ
ผมกับไอ้โกศลนี่บ่เคยอยากได้ลูกสาวเพิ่นพ่อแม่ได้ครับพ่อกับแม่
แม่เหรอครับ
เพราะผมเขียนนิสัยนางต่างเฮาเอาให้ ลูกบ่หมายเอาซ่อนเป็นเมียเทียมทางการมานั่งขอเลิกลมไล่ที่ปล่อยเสีย ลูกว่ายกเลิกการแต่งงานซะเนาะแม่เนาะ
ยกเลิกซะเนาะแม่เนาะลูกเนาะ
ลูกบ่ได้มาเขากับแม่
นั่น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 เคยเห็นปะเคยเห็นปะเคยเห็นปะเห็นปะสูทักใจแม่สูบาหวานเราคือเราเห็นปะ
เบิ่งแม่แม่เด้อ
บ่ได้เด็ดขาดลูก แม่ได้มันได้ไหมไปแล้วแม่เอาหน้าเอาตาไปค้ำประกันคุณได้ลูกเอ้ยเขาก็รวยเขาก็รวยหมอสมกันก็ยังนี่รวยเลิกคำเลิกคำขอบ่ได้ลูกหลาบ่ได้บ่ได้
แม่ละลูกหลาคือพ่อกับแม่นี่
เว้าดูลูก
เป็นเสี่ยวหักเสี่ยวเกิดกับมาที่โดนแล้วเอาจังสีสะเนาะลูกเนาะแม่นมักบ่มักนี่ก็แต่งแล้วเนาะลูกเนาะ
แม่ลูกหลา หากบ่มาก็ต้องแต่งลูกอยู่กันไปกินกันไปเดียวมันก็จะรักกันเองย่ำนอนน่ะรักกันคือหยังนี่แม่วะ ไม่หยังมัน
แต่งให้แม่ซะนะลูกนะถ้าบ่แต่งนี่บ่ได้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 นะลูกนะต้องแต่งไง
มึงสอนความผู้ใดฮะ กูบอกให้มึงหนีไปสักแตกของมึงมึงก็มาไป
อ้าวเจ้าเศร้าด่าข่อยยักสามนาทีเบิ่งกันนะแม่ มันเป็นจังไดได้ล่ะลูกต้องว่าสามสี่คนหายแต่บักบันซ่าผู้เดียว
กับมึงมันสัวเออ
ฮะ อ้าวแล้วบอกมาสองตัวนั้นบ่สัวเนี่ยฮะ
เขาดีกันแล้ว
ถ้ามันดีคักนี่นะ ให้มันไปแต่งกับน้องดูดี มันยังมาไปแต่งเอาอกเอาใจเจ้า
ไม่อะ
ถ้าบักสองตัวนั้นบ่อยากแต่งนะแม่นะ
เป็นหยัง
ให้ผมบัญชาบันจุยบันดีบันน้นแล้วก็บัน
บันไล่
แต่งแทนก็ได้ครับ
หลายปะ
ถ้าน้องมาแต่งให้มึงกับซุ่มซุปเปอร์บันเนี่ย
แมน
แต่งแทนก็ได้
ถูกต้อง
ผู้ด่ากูนี่นี่
เอา
เห็นไปบันนี่
แม่
เออ
ดักเจ้ามันก็โคกตำมือนะ
โอ้ยบักหาเอ้ย มึงคือเห็นวะ มึงกะว่าว่ามื่นตามึงเจ้าของเนาะบัญชาเอ้ยเป็นมือเป็นเว้นสแตกแต่เราเบ้าแต่อยากคำแรกมากมันก็สีแดกบ่เขา
โอ้ยแม่
ไผสีนั้นมึงเป็นผัวกูถามเนี่ยฮะผู้ใดสีนั้นมึงพูดลงทงลงทาหาสีหมูสีหมาสีงัวสีกล้วยผุดไป หมายัดแม่มันนี่อุ้ย
มาเด้อหมูมาเด้อหมามาเด้อพวกกูเสียแมนหมดเลยหมดเนี่ย
สีบ่เลือกตัวน่ะ
เมากับเมาหือ
เฮ็ดจังไดดีแล้วไอ้โกศล
ยังหมดแรกมันสิแดก
คำสัญญาที่เอาให้ไว้กับผู้สาวเขาได้อ้าย
กำมลใจเย็นๆก่อนกำมลพี่ว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะขาดพ่อกับแม่บ่ได้ดอกกำมล
ปรึกษาเอื่อยเขาเบิ่งกันนะ
ว่าจังใดลูก
ว่าจะได้เลยอ้วน
แต่งไปก่อนหล่ะเอ้ยต้องหาวิธีทางใหม่เนาะหล่ะเนาะตามใจอีเมเข้าไปก่อนเยบาน่ะนะ
เอาสัน ทำใจไปก่อนหลดกำมล
ว่าจังใดคะ
มันพอกับแม่ว่าจังใด ผมกับไอ้โกศลกับว่าพัดความพอกับแม่ดอกครับ
เยี่ยมมากลูกรักของแม่ทำตามใจแม่เดี๋ยวมรดกพันล้านเดี๋ยวแม่โอนให้ทันทีเลยบางนั้นไม่ได้จักบาท
ว่าแบ่งจากสามร้อยได้บ่
ว่า ช่างมัน มันเสียไปกินเหรอี
ผมนั้นม ฮักแล้ว แต่พ่อแม่บ่ทันเห็น โอ้นอกำมาเวนเฮ็ดจังได้นอตอนนี้ อุกเต็มที่มันหนักหนาสาวอำพรสิให้คำพ่อกับแม่เป็นคนทำลูกนี่รับหนอบ่ได้ เพื่อนจำให้ ดอกแต่งงาน โอ้ย นี่นะ
ไปลูกไป ไปเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุดเดี๋ยวแม่จะพาไปตำโบท็อกที่กรวินคลินิก
ไปหล่ะไป
เอาให้ตึงโบไปเลย